กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวด
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูแดงอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูแดงมีงานประดิษฐ์สนุกๆมาฝากเด็กๆค่ะ ลูกเจี๊ยบดุ๊กดิ๊กค่ะ อยากทำหรือยังคะเด็กๆ เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง เด็กๆรู้จักอุปกรณ์แล้วนะคะ ตอนนี้เรามาทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ เอาไม้เสียบลูกชิ้นวางนะคะ กับกระดาษสีเหลืองเป็นไก่นะคะ ทากาวโดยรอบนะคะ เด็กๆ เห็นไหมคะ นะคะเด็กๆ เสร็จแล้วประกบลงไปนะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้ว เราก็มาตัด เปลือกไข่ใบใหญ่นะคะ เอาดินสอล่างก่อนนะคะเด็กๆ แล้วก็ตัดตามรอยดินสอ อันนี้ให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ ประกบกัน2ชิ้นนะคะ แล้วตัดทีเดียวเลยค่ะ จะได้เท่ากันนะคะ เราก็จะได้2ส่วนแล้วนะคะ เป็นส่วนหัวกับส่วนตัว เสร็จแล้วเราก็เอา นำ สิ่งที่เราตัดนะคะ มาใส่เลยค่ะ มาทากาวก่อน ทากาวนะคะ นี่ กบลงไปค่ะ นี่นะคะ ส่วนด้านนี้ก็นำอีกด้านหนึ่งมาประกบ ค่อยๆประกบนะคะ ให้มันเท่ากัน ให้เสมอกันนะคะ ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาติดลูกตา ลูกตานี่เด็กๆอาจจะ วาดเอาก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่า ไม่ถนัดในการ ปะเป็นสามเหลี่ยม สีแดงถ้าไม่มีกระดาษสีแดงก็ใช้ปากกานะคะ เสร็จแล้วเห็นไหมคะน่ารักไหมคะ ทีนี้เราก็มาใส่เปลือกไข่กันแล้วขั้นตอนนี้ ทากาวค่ะ ทากาวข้างๆนะคะ ด้านข้างทั้ง โดยรอบ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเอาไก่ของเรามาใส่เลยค่ะ แล้วก็ เอา เปลือกไข่อีกใบนึงของเรามาประกบ นี่ เป็นไงคะเสร็จแล้วสวยงามไหมคะ ของเราค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆอยากได้ไหมคะ ลองทำดูนะคะแล้วอย่าลืมส่งคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ อันตรายของการใช้กรรไกรเด็กๆอย่าทำเองนะคะให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้า